ในส่วนที่ว่าวันนี้ลูกชายได้สูญเสียแล้ว ที่มันเป็นที่กระทบจิตใจเรามากเลยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ ก็มันมันพูดอะไรไม่ค่อยออกมันมันเสียใจมากอะเพราะเขาเป็นเสาหลักของครอบครัวมีลูกชายคนเดียว แล้วเขาก็มีลูกที่ต้องส่งเสียเรียนอยู่อีกสองคนลูกสาวเขา แล้วแฟนเขาก็เจ็บหนัก ตอนนี้ส่งตัวไปกรุงเทพ เจ็บหนักอยู่เหมือนกันต้องใช้ท่อ แล้วก็พูดไม่ได้ แฟนเขา ตอนนี้อยู่กรุงเทพส่วนตัวเขาอยู่ที่โรงพยาบาลระยองแล้วก็เสียชีวิตเมื่อเช้า อ่ะ เขาต้องจากเราไปอ่ะใช่ไหม ที่จริงตามหลักเราต้องไปก่อนแต่นี่นี่ไม่ใช่นี่เขาไปก่อนเราแล้วเราจะทำใจได้ไหมกับเหตุการณ์นี้อ่ะ
ของก็
เขา
เดี๋ยวเราเรียกเดี๋ยวก็
แล้วเขาก็ไม่แสดงตัวหรือโทรหรืออะไรมารับผิดชอบกับเราเลย
คือกระบวนการมันจะเป็น
เราอยากให้เขา สำนึกตรงนี้มากว่าจะทำอะไรให้คุ้มกันให้
กระบวนการอัยการ คือตำรวจก็ต้องตำรวจเรียก
ควบคุมดีกว่านี้กับ
อะไรวะตำรวจก็ทำสำนวน
คนที่สูญเสีย
สอบสวนพยาน
มันไม่ใช่เราแค่คนเดียวมันหลายคน
ฟ้องเลย
ทุกคนก็ไม่อยากสูญเสียกันทั้งนั้น
อะไร เดี๋ยวมันจะมี
ทุกคนเมื่อสูญเสียก็ต้องเสียใจร้องไห้
กรณีเรื่องของความเสียหาย
ไม่อยากเสียลูกไป
ค่าเสียหายตรงนี้
แล้วลูกชายก็เป็นเสาหลักของครอบครัวมีลูกชายคนเดียว
เขามีการ การอะไรเขาเรียกว่า
ตอนนี้ก็
ให้ค่าสินไหม
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะเพราะลูกสะใภ้ก็เจ็บ
สมมติเราให้มันเสร็จสิ้นสม สมมติว่าเขาให้มาแล้วแต่ปรากฏว่าเราดูแล้วให้
เขาก็เสียชีวิต แล้วลูกเขาอีกสองคน เราต้องรับผิดชอบ
เราดูแล้วไม่ใช่มันอาจจะไม่สมน้ำสมเนื้อ
แล้ว เราก็อายุมากแล้วอ่ะ
ก็ค่อยค่อยว่ากันในส่วนแรก
ใช่ไหมล่ะ จะทำยังไงให้เขาออกมารับผิดชอบมั่งก็ยังดี ใช่ไหมล่ะกับการสูญเสียไม่ใช่ของเราคนเดียวนะของคนอื่นด้วย
แล้วก็ก็เป็นกรณีไปอ่ะว่าเขาอาจจะเป็นมาถ่าย
สึกยังไงบ้างกับครอบครัวอะไรเงี้ยครับ
มันมันก็แหมเราเป็นพ่อแม่นะถ้าพูดถึงลูกตายอ่ะ ไม่มีใครอยากให้มันตายหรอกหรือไม่อยากให้เจ็บปวด แต่ทีนี้เหตุมันเกิดขึ้นก็เขาก็มางานเลี้ยงคือ เนี่ยพ่อของอีกคนที่เมื่อกี้ที่ชี้ให้ดู
ค่ะค่ะมาวันเกิดเพื่อน
เออนั่นแหละลูกเขาเกิดลูกเขา
อืม
แล้วก็ลูกเขาก็ชวนกันมาเขาเพื่อนกัน
ค่ะค่ะ
เขาก็ชวนกันมาเลี้ยงที่ร้านนี้
อืม
เนี่ยแหละที่โต๊ะโต๊ะ <coughs> เนี่ยแหละเสียไปแล้วสาม
ทราบไหมคะว่า ลูกลูกชายที่ที่ไปใช้บริการนั่งอยู่โต๊ะบริเวณไหนของร้านนะคะพอ
ผมคิดว่าน่าจะเป็นหน้าหน้าเลย
หน้านะ
หน้าหน้าเลย
อืม
มันถึงออกกันไม่ทันแล้ว ไฟที่มันลงมันลงจากทางไอ้เวที ข้างบนเวที
อืม
ที่ตามไอ้โทรทัศน์โชว์นะลงจากทางเวทีกลางเวที
ค่ะ
ลูกมันอยู่ข้างหน้าหน้าเลยเฉพาะโต๊ะลูกผมมาไปแล้วสาม ยัง
สามศพเหรอคะ
สามศพยังอยู่อีกหนึ่งเนี่ยจะไปอีกหรือเปล่ามาสอบถามตำรวจว่าคดีเนี่ยมันเป็นคดีอาญา
อืม
เมื่อ เมื่อ ทางทางเรื่องที่ของเราเนี่ยที่เราได้อย่างประกงประกันอะไรสิทธิ์ของเรา ตรงเนี้ยที่เราได้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เรายังไม่พอเราจะอันนี้เป็นคดีอาญาว่าทางร้านเขาจะช่วยเหลืออะไรเราอีก
อืม
ได้
อืม
เพราะว่าลูกเราเสีย
ค่ะ
ตำรวจเขาก็บอกว่าคือขอให้ทางนี้จบไปก่อนแล้วเดี๋ยวทางนี้ให้ให้รวมผู้ตาย แบบว่าหมายถึงว่าจะได้ฟ้องเที่ยวเดียวเลย
อืมก็คือให้เรารอไปก่อน
อ่าให้เรารอไปก่อน
ตำรวจ